วัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ในระหว่างรอ ตอนนี้เรามาตลาดดึกค่ะ เห็นหมอลำนะคะนี่
รักจริงหวังแต่งาม บ่ได้แกล้งเจ้าดอก
มีแต่สาวสาวหมอลำสวยๆนะคะนี่
เสียใจอายแน่ตาดำที่หอม
วันนี้ก็แจ้งแล้วนะคะนี่ <laughs> โอ้โหแม่ค้าก็นะคะนุ่น
อี
สุดยอดขายของไปด้วยเต้นไปด้วยนะคะ ม่วนม่วนในซอยน้อยๆ
สองแก้มนุ่นนุ่น ให้ได้ตูนางสุขใจล้นเหลือ
<laughs> มีแต่คนสวยๆหล่อๆนะคะนี่
ถ้าได้กับนาง
งานนะคะ
ที่หอมสองข้าง บ่มีวันเบื่อ บ่ได้ยองให้น้องทุกเทือจัดให้ทุกเทือ
พระเอกสองนะคะแล้วก็หางเครื่องสามนะคะ
หอมเศร้า หอม แล
ตอนนี้รอผ้าห่มมาอยู่ค่ะนะคะ ยังไม่ทันมา
เอาไปมองไปน้ำควันแต่น้ำได้ใหญ่ได้เด้อ
โอ้โหนะคะ สุดยอดสุดยอด
ต้อนรับปีใหม่กันเนาะครับเนาะ
นั่นค่ะ ทั้งเต้นไปด้วยขายของไปด้วยนะคะ
เป็น
<laughs>
จังได้ อายที่หาเงินแต่งงาน
นี่นะคะ เต้นเต้นเต้นนะคะหล่อมากสวยมาก
ย้อนมักอายคำแพงอยากหอมแก้ม เจ้าทุกเช้าคำมา รักจริงหวังแต่งงาน บ่ได้แกล้งเจ้าดอกงามความ
นี่นะคะ แล้วก็มาซื้อ เดี๋ยวรอผ้าห่มมา อันนี้เหรอคะลุงจิมอยากกินนะพ่อ โลเท่าไหร่ล่ะ โอ้โห อันนี้สวยมากเลย
ค่ะ
โอ้ โลเท่าไหร่200
อันนี้โลละ350จ้า
อันนี้300
จ้า350อันนั้น200
อะโวคาโด มันสุกแล้วป่ะพ่อ
แล้วส่งลูกก็ล่ะก็แบ่งๆกันเลย
เอาลูกเดียวบ่
ครึ่งโล
โอ้โคตรโห
เอาไปให้
เอาหน่อยค่ะครึ่งโล
น้องฮะลูก ค่ะ
เอาครึ่งโล
จ้าจ้า
มันจะได้กี่ลูกลูกเดียวได้บ่ <laughs> ดูนะคะไอ้นั่นค่ะหมอลำหมอลำ สุดยอดเลยนะคะ กลางตลาด
2 ลูก50ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อะโวคาโด
มาคุ้มค่ะมีหมอลำให้ดู
ใช่ค่ะ คุ้มมากเลย <laughs> แม่ค้าในตลาดก็ม่วนๆ มีแต่ชุดหล่อๆสวยๆนะคะนุ่น
เพลงสุดท้ายไปเลยนะครับเนาะฮักสาวกันตึงต่อนะครับ
โอ้โหนะคะ เรียบร้อยบ่พอ
โอ้เนื้อ ได้ที่เคยใจพายใจเหงา มาเวียงขีนา ยิ่งวัฒนธรรมงามตา เราไม่ดา
ได้แล้วเนาะ ไปละไปเดินไปปะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยค่ะนะคะ มีครบหมดเลยนะคะ ตลาดดึกตอนนี้ก็เป็นรองเท้ามีหมดเลยนะคะ ไปได้ดูหมอลำอีกด้วยค่ะเมื่อกี้นี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาซื้อถ้วยก่อนนะคะ ตอนนี้ เรารอผ้าห่มมาค่ะนะคะ เมื่อวานนี้มาตอนบ่ายก็ไม่เจอ แต่วันนี้ต้องรอให้เจอก่อน อันนี้ลูกอะไรเนาะนี่
นะ
อันนี้หมากอะไรคะยาย
หมักขั้นตะลดจ้า
โอ้ฟันตะลด แล้วอันนี้ละพ่อ เอาไปทำอะไรคะอันนี้นะ
เอาไปถูตัวค่ะ
โอ้เอาไปถูตัวนะคะ แล้วมันจะนิ่มเนาะเวลาเราไอ้นี่เนี่ย
ค่ะมันก็แบบถูตัวมันก็แบบดีอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะมันไปกระตุ้น ร่างกายเราอ่ะ
อันละเท่าไหร่
นี่ของโบราณ
<laughs> บวบโบราณนะคะเออค่ะขอบคุณค่ะ
สลัดอยากได้สัก10 โลนะไม่ได้
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องออฟกกอกด้วยค่ะเป็นคลิปสั้นๆสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ